กับไทย วันนี้พี่นุ๊กด้วยนะครับพี่ชายก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิหัวซาแต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา ดูแลให้ดี สำหรับไอ้แล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง ที่อายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้รู้ว่าที่เห็นแบบนี้อายมีเหตุผล มึงลงไปทำไมกูอยากรู้ คือมาถึงจุดที่แบบอยากเดินลงเวทีขึ้นเวทีตอนไหนก็ได้อย่างนี้เหรอ โอ้ย ขอบคุณหลายครับ โอ้ยขอบคุณครับเป็นมหากรุณาธิคุณมาก บอกเคยให้ใจกับใคร ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวเดี๋ยวนะคุณชอบขนาดนั้นเลย แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็น ให้คนไหนที่เขาเข้ามา ดูแลให้ดี กินคุณ สำหรับอายแล้วเจ้า มีค่าที่ผ่าน เบิ่งโลดไอ้ก้องกับเบิ่งโลด กูได้ของแท้ อยากเลยมาเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้หัวที่เห็นแบบนี้ อายมีเหตุผล แค่บอกให้น้องเข้าใจ ไอ้บอกเคยพบใครหลายคนที่แต่เจ้าผู้เดียวแน่นอนเสียใจ ไอ้ ไอ้ฮักเจ้าบ่ได้ แต่ ยังหวังดีกับน้องเสมอบอกเคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับเจ้าเสมอ อายมีเหตุผล ขอบคุณครับเป็นเพลงแรกที่ร้องจบเพลงตั้งแต่คอนเสิร์ตกับพี่ก้อง เพลงไหนต่อมา
ภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกัน โอ้ได้เลยครับผม
โอ้ ถ้านั้นถอดเสื้อก่อน เนี่ยสองขาดล่ะ อู้ตาย
อันนี้ให้น้องๆทีมงาน นักดนตรี และก็ก้องเบิ้ลคนละพันนะคะจากแม่นรินทร์หีตี พี่เก๋หีเหม็น อ่ะพี่เก๋หีเก้าหรือเปล่า
โอ้ยไอ้เจ้าก็บอกแบบเห็นมันลงติ๊กต็อกอะไรเนี่ยบอกปองบอก
มนุษย์เกิดมาทุกคนเกิดขึ้นมาได้ย้อนหี
ขาดโทษ
หลายคนต้องทำงานหนักหาเงินเลี้ยงตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่เพื่อเลี้ยงหี แรงบันดาลใจในการที่อยากจะเป็นข้าราชการอยากเป็นคนที่มีเงินอยากเป็นคนร่ำรวยอยากเป็นคนชื่อเสียงเพราะอยากให้หีสนใจ โลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยหีจงพูดแต่เรื่องหีควยแตกหีควยแตกหีควยแตกก็หีควยแตก ไก่ย่างเขาสวนกวางไว้ ชีวิตกู ไก่ย่างภูเวียงกับมันจะเที่ยงกูบ่ครับคือบูดครับแท้แท้ อ่ะฮอนฮอนฮอนแม่ก็เย็นจ้อยมาหนึ่ง หมดยุคหมดช่วงของเปิ้ลปทุมราชก็ได้ขอเอาจริงสักหนึ่งผลงานเพลงครับ ใครที่มาเที่ยวในค่ำคืนนี้แล้วแอบชอบโต๊ะข้างๆบ้างครับ จังหวะนี้แหละครับมันกำลังเมาจงรีบทำอะไร สักอย่างครับ หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที ใช่เธอ ที่คอยตลอดมา ควบคุมไม่อยู่ก็รู้เลยว่าตัวสั่นพูดละ3,000มาคุย ไม่นานถูกใจฉันเหลือเกิน ผ่านแล้วอย่าผ่านไปได้ไหม ที่จะไปก็คงชอบฉัน ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้เธอ นี้ไม่แล้ว ให้เธอรู้ตัวมีคนคอยอย่างฉันก็แอบเธออยู่ตรงนี้ รอคอยเธอตรงนี้ ให้เธอหันมา ให้เธอรู้ว่า มีคนเขาสนใจ ร้องได้ช่วยกันร้องร้องนะ เธอทำกันแล้วยังได้ไหม หรือจะเสียเธอไปก็คงต้องชอบฉัน ยังไงร้องมาฉัน ให้เธอ มีครั้งมีครากัน ให้เธอรู้ตัวมีคนคอยอย่างฉันก็แอบ รอคอยเธอตรงนี้ ใครที่บอก